ปลาอัน
กาปลาขิง
กา สับอยู่ครับปลาตองนะครับครับนี่ พ่อ
พ่อสวัสดีพ่อผง
ครับ ตะกี้เป็นหมดพริกหน่วย
จั่งใดก็กินหมดอยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้ดิ นี่หยังดิ โอ้น้ำยาพ่อปอมมัก
งานใส่อึ้งต้น
โอ้ พ่อปอมสวัสดีครับผมพี่ใจสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อถุงยังคือเต็มกะละมังเหรอบัดนี้
นี่แหละ ไป ยามด่างมากับพ่อปอม
ครับไปหาอยู่หากิน
ปลาเข็งไง
โอ้ย
พี่น้องติดเป็นปุ่ม
ปลากาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าเข็งกับพ่อมีอยู่ดิ
แม่นครับ
มีเข็งกับงาม
เข็งกับพ่อมีอยู่
คนเรามีโอกาสเขาก็ต้องไปหาแต่โอกาสเขาบ่มีเขาก็บ่ได้ไปล่ะครับ
ครับผม ก็ได้ปลาขาวอีกเด้พี่น้อง
ครับ
แม่นครับ
แต่ว่าพี่สุใจเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
ครับ
อีกซุ่มหนึ่งก็สิเป็นกับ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 
พอมัน กาบกาบกาบ
ซุ่มหมดอายุ
ครับ
<laughs> แต่อันนี้เพิ่นสิสดพี่น้อง
นี่ปลาตองเอ
นี่ปลาต้อง
ยยกพ่อยกปลาตองขึ้นในเบิ้งแม่พ่อเอ้ย
นี่ครับ เอาไอ้จะมันยกปลาอัน
พ่อ กาปลาขิง
กา
ไปเข้าไปขายเถอะไป
โอ้ย บ่ได้
ไอ้ดอกเขาก็สิเฮ็ดด้วยกินเป็นแหละครับ
ขาย ไปซื้อน้ำยา เมนูเช้านี่เขาเสียหยังกินพ่อ
มื้อนี้ว่าสิก้อย ปลาตอง กับปลานางตึงตัวนึงนี่แหละครับ
ปลาน่องตึง
น้องตึง
บื้อ
ปลาตองแจครับใหญ่ก็ซ้ำนี่แหละครับก็มีไข่มีหยังแล้ว
ยังสดๆอยู่พี่น้อง
ครับ
ยังสดๆอยู่
กับต้มน้ำนะพ่อเนาะ
ครับ กันมี ก้อยก็ต้องมีต้ม หนุ่มจังแมน
จะสิคัดเอาตัวใหญ่บ่พอ
เอาตัวใหญ่เด้อครับต้ม
เอา
ตัวใหญ่พี่ตัว
ให้พ่อป้อมกับพี่สุดใจพากันแยกวัดคัดถุดิบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับผม นี่พี่น้อง
การฟักเขาต้องเอาสีออกก่อนนี่ครับ
เอาคีบออกแล้วพอเนาะ
เขาเอื้นว่าคีบ นี่แหละตัวแสวงพระ ว่ายน้ำเวลาลงน้ำนี่เพิ่นสิพื้อออกเด้เพิ่นนี่
ครับ
แต่ว่าหัวบ่ฟักเด้ครับหั
ต้ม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 
วต้ม
หัวต้ม
บ่ต้มกับปีด
บ่ต้มกับปีดก็ได้เอาเพราะว่าปลาต้มเท่าไรไหนปีดกินน้ำ
บ่เอาหรอกครับเพราะว่า ผมในหลายตัวแล้วผมบ่เอาหรอก
เนาะ
เพิ่น
โอ้
ไข่ซ้ำเด้ นี่น่ะปลาตองแก่เขาเจ้าใหญ่ซ้ำนี่แหละครับ
ครับ
หรือว่าใหญ่กว่านี้อีกน้อยก็มี
น้องแก
ครับ ดีที่น้องแก
เอาเบิดพ่อเบิด
นี่คือปลานางตึงนะครับ
เออนี่ละพ่อมันจังพ่อ
ปลา
ผมบักคักนี่
ทั้งอาจารย์ของผมเพิ่นเอิ้นปลานางตึง
หรือว่าบ้านเฮาเอื้อนหยัง
แต่บ้านเฮาเอิ้น ปลาขาว
ปลาขาวตาดำ
ขาวแล้วบ่แล้วขาวอีไทย
เอาอีไทย
ครับ
เอาอีไทย
ครับ แต่ว่านั้นเขาเจ้าก็เอิ้นว่าตระกูลปลา ขาว บ้านเฮาเสริมให้ซื่อดอก
ครับ
เพิ่นมีขีดแดงขีดหยังก็เลยเห็นว่าสวยงามเลยเลยว่าปลาขาวอีไทย
จังซี่ล่ะพี่น้องคนอีสานนี่ปลาตัวเดียวกันนี่
ครับเอิ้นคนละชื่อดิ
กับทางอื่น นี่คนละหม่องนี่คนละชื่อกัน
ครับ อ๋อหมกเด้เนาะเบิ่งไข่นะ
โถ่ ปี๊บพ่อปี๊บปี๊บ ปี๊บไปเลย
<laughs> หมกขมๆขี่ใส่หมกขมๆนี่ใส่ก้อยนี่แซ่บเด้ แต่บ่หมกดอกครับเพราะว่าเฮาก็ได้ ทำอยู่ซ้ำกินก็บ่อึดปานใดดอกครับผม ถ้าปากกามื้อนี้ได้20โลครับผมเลยว่าโอ้บ่ไปใส่อีกดอก คือหลายโพด ให้ผู้เขาเจ้า ไปเอาน้ำ
เฮาเอาพ่ออยู่พ่อกินเนาะพ่อเนาะ
ครับผมบ่ได้เอาหลายปานนั้น
บ่ได้เอาลงเอาหลาย
แต่ว่าเดือนหนึ่ง สิใส่ด่างอยู่ประมาณ 2-3 เที่ยนี่ล่ะ
ครับ นอกนั้นไปก็แว่นวานแหเนี่ย
แม่นครับ
ครับ
เดี๋ยวไปว่านแหมาได้นะโอ้ยซ้ำมาค้อนทุบไป
<laughs>
<laughs> ใส่กำลังแล้วโอ้ยมันหลายอีหลีเด้ว่านแหนี่ครับ
ไล่นี่ติ นี่ ฝักกันเด้ครับพี่น้องบัดนี้ ถูกได้หลายตัวนี่พ่อ
หลายนี่ครับนี่แหละครับเอาเอิ้นว่าปลาตองแกครับผม
ผู้ฟักกระดำไล่ได้อยู่โยดโยดอยู่พี่น้อง
เครื่องฝักเครื่องกินไปน้ำ
<laughs> ยังบ่น้อยังน้องก็ดี
<laughs> ยังไงครับจงไว้อยู่ดอก
แหลกๆว่าแหลกๆแขวน้
โอ้ยอยากแล้วล่ะครับ
องต้นบ่ดีปานใดเด้
มันจะได้ซื้อแขวอยู่เนาะมันเนี่ยเนาะ
<laughs>
<laughs> น้องสาวเฮ็ดแขวเด้อน้องสาว
เออ ของสาวเฮ็ดแขวว่าติพ่อ
น้องสาวลาเฮ็ดแขว
เก่งเลยเนาะพ่อเนาะ
ถ้าแขวผู้ใดผู้ดีเราย่างมาใกล้ก็ปั้นตีปากเลยแขวคูบัดเลยเราเฮ็ดให้ไหมเลย
<laughs> ได้ขายพร้อม
<laughs> ขายพร้อม
เออ สร้างว่าเด้อ
ครับเดี๋ยวจะมาอยู่ให้กินกันเด้อครับกำลังสับอยู่ครับนี่ปลาตองนะครับเด้อครับนี่ ปลาตองกับปลานางตริง
ทางนี้พี่สุดใจก็
ที่
คั่วต้มแล้วพี่เนาะ
คั่วต้มครับพี่น้อง
ซุมีต้มโตเลยเนาะพี่
ครับผม
ต้มโตเลยดิ
เราบ่ต้องเอาขี้ออกเลยเพราะว่าปลานี่ปลาใส่ด่าง
ครับ พ่อ
ห้องโกโก้นี่
พ่อ
ครับผม
มดแดงอยู่ไหนล่ะพ่อ
<laughs> มีบ่ละมดแดง
สูงสูงคุณพ่อ
สูงบ่ จะบ่ได้ขึ้นเงาคือบักม่วงมันติ
เห็นไหมสูงสูงคุณไหม
มีบ่
มีพุ่นละสี่หาห้างพุ่นละ
จะเฝ้าไปสูงหลายวงทางต่ำก่อนน้ำเนี่ย
เอา อาหารสัญญอดเนาะ พ่อนั่นเลยพ่อ
เห็นล่ะ
เชิง
เชิงอีกแล้ว
นั่นเชิง
นี่กัดเฮาบ่ล่ะ
เบิดศาสตร์ ทางกัดบ่อยู่
เมื่อสาดเลยเอาหางไต่ก่อน มันหางไต่อยู่นี่
บ่มีเลยทางใต้ มันจะได้ขึ้นง่อยหรือหักโปะแล้วพ่อ
ตรงไว้
นั่นพ่อ ง่อยงานนั่นพ่อ มีอยู่บ่ อุ้ย
เดี๋ยว
ได้แน่ได้แน่ได้แน่อยู่
เอาไปเรื่อยๆ เออกันลอยกัน ทางไหน วะ โอ้ยอยู่สูงเลยวะ
มีแต่บักสูงเบิดห่วย
ทางต่ำเขาเจ้ากินเบิด
เอาพ่อถือกล่องไว้ ผมสิไปเอา หาวลงมา
มันสิว่ากัดกันเนาะวันนี้เนาะ
ว่าจะบ่ว่าจะกัดเหรอ บัดฟูปีแตกเท่านั้น
มันสิกัดกันนี่บาด เอ้า บุแดงกัดแล้วบาด
อันนี้ขึ้นกับกัดเราแม่งเอ้ย พ่อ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 
ได้ไป
นี่พ่อนี่นี่ไป
ตรวจเด้อครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนี่พ่อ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 
ใส่
เร็ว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 นี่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  โอ้ย หักพ่อหักเอาพ่อ
โอ้เดี๋ยวบ่เข้ากัน
โอ้ โอ้ ไปไปไปโอ้ โอ้ได้ป่ะ
กัดหูกัดหู
ได้ป่ะ
ถือ
โอ้
ไปไหมก่อน
บ่ไหวบ่ไหว โอ้ กัดคักแท้ โอ้ บ่ถอดเสียบ่บัดนี้ไหม
ไปนี่ใช่ละ
เห็นมัน
ว้ายได้เพียงเลยล่ะนี่ โอ้ล่ะ แม่บักหลาย
กับอีนั่น นั่นละ
นี่เห็นบ่
นั่นละ พอไป พอปะ
พอ
พอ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 สนิทพ่อ พออยู่พออยู่ อู้ ต้มเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้
ครับพี่น้อง คูณนะ
หมอกระเดือดพอดี
โอเคครับ
นี่สวดโมกกุก
นี่ครับ
ปิดฝาหมอพี่ปิดฝาหมอ
ครับผม
ตูนมุกกุก
ว่า
ครับผม
มันกัดเฮากัดมันขึ้นมาดิ
กัดตัวไปเลย มาถึงที่เรานะเว้ย
ถึงที่เราก็เสร็จเราอยู่ครับ
ไปใส่หมดแดงครับเหมือน
ส่งส่งบ่ส่ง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 
ส่งแล้วล่ะ นี่พริกเกียอยู่ขาเขาใส่กันอยู่
กัดกับกัดจะพูดกัดหมองสำคัญผมนี่ไหม เขาเป็นนี่สูงเลยวันนี้ไหม
มึง
เออ
กัดหำหมดนี่เพิ่นเนี่ย
ยิ่งเกายิ่งมันยิ่งคันยิ่งเกา
เรื่องก็เจ้าไปแง่บดแดงก็เจ้าแต่ได้แก้สินแลนอ้อมพ้นสิเนาะ
บุ้ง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 
ย้อนมดแดงนี่แหละ ครับเดี๋ยวปรุงครับผม เดี๋ยวกันครับ ครับเอากับบ่หลายดอกเอาพ่ออยู่พ่อกินซื่อดอก
สร้างสร้อยครับพี่น้อง วางสร้างตัดผม
ทั้งบ้าน
แม่น
เรื่องบ้านเขาเจ้าเอาแม่นไปขายเฉพาะมันดับน่ะ
สร้างว่า
เออ
เขาเจ้าขัว
เฮ็ดเป็นเมี่ยง
ขัวเราเฮ็ดเป็นเมียงไปขายคนมันซื้อดีดีมันก็ดับตัวสนุกว่า เป็นน่ะใส่เกียร์กันได้ครับ
เข้ม
โอ้ยเซาบ่หันใส่ทีนึงแล้วคนมันใส่บุแดงไหม
ความหมาย
เอา
นั่นละ
สายเข้ม
<laughs> กำลังติดท่วง โอ้
เอา ใส่เดี๋ยวใส่เลย
ยังบัดนี้
เขาครัวแล้วครับบัดนี้
เขาควงเลยดูนี่
เขาครัวเขาครัว
เขาตำ
ครับเขาตำ เมื่อกี้ว่าข้าวสารวันนี้มาตำ
เขา หัวละมันตำนะบ่เนาะหอมมาคักเลยพี่น้องตำเองไม่ต้องเฮ็ดเองพี่น้อง
ครับ ตัวหนูว่าหอมตัวหนูว่า ข้าไปเรียนหนังสืออยู่ครับอยู่นี่ไปสอบอยู่
ข้าวคั่วมักหลายแซ่บหลายใส่หลาย
ใส่พ่อดำ
ลาบก้อยอย่าแพงข้าวคั่ว
โอ้ยบนนัวเลยครับ
เฮ็ดน้ำเฮ็ดหน้าอย่าแพงกา
เมียนครับ กล้าสามมัดหนึ่งดำนี่ขี้ไถหนึ่งมันก็บ่งามเร็วเนาะ
ใส่ยังพอบัดนี้
พริก
อันนี้พริกขั่ว
พริกซีหนู
ลม เอาลงต่ำๆลม
แม่นบ่ล่ะพ่อ <laughs>
เอา ทำนี่กันได้ครับ
ซ้ำเอาพริกใส่ตากันได้บัดนี้
ครับ ผู้ใดมักเผ็ดหลายกะ
โน
โนะครับผม
โอโนโอโน
ใส่อยู่แล้ว
โอโนนี่
บ่เผ็ด
พี่น้องเพิ่นว่าจะใส่หลายๆว้าว
ครับ โอ้ยพอแล้วครับ โอ้
โอ้ย
ย
ว่าก็ดีเนาะ บ่เสียบมันอยู่ได้
ให้มันอยู่ไป
ก้อยเฮาใส่ปลาแดกบ่ฮึ
บ่ครับบ่ใส่ครับ
โน้ยบ่ซอยเด้เนาะ
บ่ครับ
บ่แม่นลาบเนาะบ่เนาะ
โอ้ยม่วนหลับแล้วครับแต่ว่าหลับใส่อยู่เอาเจิมหยุด
เข้ม ใส่ผักว่าใส่ผักบ่นี่
ใส่อยู่ดิ นี่ครับ ผักหอม
ใส่ให้สมเนื้อสมหนัง
ครับผม ใส่หลายๆคือจะลาบตะผักกันกินดิ ต้องใส่ให้
คือว่าเฮ็ดก้อยวะติ
พอดำพอดีครับผม
คือว่าก้อยปลาวะติ
มี
แม่นครับ
มีแต่ผักครับ
แต่ผักว่าติ
ครับ
ยัง พริกอีกอะ
โดดแน่จังน้อยครับผม
ส่งมาส่ง
เอา ส่งแล้วครับผม
ซิมซิมซิมบ่ซิมซิม
โอ้โหบ่ทันเข้ากันอยู่ซิมทันได้ดอก
โอ้
มดแดงคือมนก็ถวยสิโอ้ถึงเขาขวาฮะ
มดแดงเผือกอะ
มดแดงเปียก
กู
มันก็ถวยเจียกเขาขวามาใส่วะ
ว่ามันมดแดงเผือกไหมพี่น้อง จะได้แท้มดแดงทาแป้ง
เหี้ยตดหมากำลังงามนี่ครับผมเดี๋ยวมากินกลับอยู่
หอมละอ๋อ
หอมเนาะ
เหี้ยตดหมาไปเลยไหม
หัวจังนั้นเขาเจ้าเสียวหัวไปเฮ็ดเขาเขียบดูดิ
ซิมซิมบ่ซิมซิมซิม
ครับซิมอยู่แล้วล่ะ เข้ม บ่เข้มดอก
สีสันไหมพี่น้อง
ตายพอดี
ยุ่งเอาไว้พ่อมือ
ซิมน้ำหน่อยก็บ่จักจางจักเข้ม บ่จักแซ่บจังนัว ใส่เข้าไปครับผม
เอ้ยถั่ว จังนี้วะ ไปหาอยู่หากินนะครับผมพี่น้องบัดนี้
เมิดกุ้ยกี่เสียงเท่านั้นเด้อครับมัน
พ่อ
ครับผม
อาหารว่าง
มาแล้ว
มาแล้วครับอาหารว่างเขามาแล้วครับ
เข้มหมดรส
เทเลย
มึงไหนก็กินหมดอยู่แล้ว
ปอ
ของโปรดของชอบของครอบครัว
ก้อยปลาตองครับผม บ่แซ่บก็อยู่บ่ได้
อันนี้ก็สิเป็นไฮไลท์
ไฮไลท์ ไฮไลท์ถิ่นฐานบ้านเกิด
ไหลให้โชว์
ปอถูก
ไล่งี้
แต่เสียบครับเห็นไหม ตักตอนใส่ก่อนได้พี่น้อง
จากปลาให้มันสลวยก่อนเด้
เฮาอย่าฝ่าวตักลงเทียเดียวเนาะ
แม่น
เพราะว่ามัน
ปลาซุ่มนี้เขาต้องกินทีละโต
โอ้ก็บ่ได้กินแต่ละสองตัวหรอก
มันแดงเข้าตา
ก้างเพิ่นก็หลายไหมพี่น้อง
ครับ เขาเสียบขนาดได้พี่น้องต้มปลากานี่ เพราะพี่น้องเพิ่นว่าสิเฮ็ดอยากให้เฮ็ดป่นสู่กินเด้อว่าซั่นว่า
ปนนั่นปลากาบ่
ป่นปลาเข็ง
โอ้ได้ครับได้
มื้อแลงจัดให้เนาะบ่เนาะ
ผมได้แมงดามาตั้งว่า4ตัว
แมงดาน่ะ
แม่นคนนี้ว่าหอมจะว่าขังดังลันโป
หอมเบิดบ้าน
หอมเบิด
นี่ล่ะเกิดว่าหอมเบิดบ้านพ่อ
ครับ
อ๋อพี่น้อง
เทเลยพี่ บู๊ย
สลวย
นางได้พี่ไปเฮา บู๊ยสุดยอด
บ่อนปลาขวัญเด้อครับพี่น้องนี่ปลากา
ปลากา
ครับปลากา
อันนี้
ปลาอีเปือ
อันนี้ลาบหนองสองหนองสาม
ครับแม่นครับ
ลาบหนองตอง
ครับโอ้ย
ซิมกันละพ่อต้มเป็นไหน
ซิมอยู่
ซิมซิมซิม เอ้ยหิวเข่าเขาอยากสั่นใส่เอา มือนี่สิว่าให้ผิดหวัง
โอ้นี่แม่พี่น้องเนาะอยู่ในกินไหม สุดยอดเลย เบิ่งกันนะปากดำบ่เพิ่งพากันถามกันไปนั่น
<laughs> สิได้ท้ากินหมอไปคือว่าแล้ว
<laughs>
มาครับ
นี่ครับน้ำยาข้าวต้ม
ก่อนที่เขาจะนำเฮากะ ขอตัวขอไปสู่คนเด้อครับ มื้อนี้เนาะอยู่เนาะกินเฮากะ ก้อยปลาตองแล้วก็ต้มปลากาปลากา ทางบ้านนิดนึงเอิ้นปลาอีเปือ
ปลาอีเปือ
ครับ บ้านเฮาเอิ้นปลากา
ไม่ให้กินน้ำเลยเด้อ
นี่ก็ผักนางข้างหญ้าเฮากะอยู่ตามไร่ตามสวน
ให้กินน้ำยาน้ำ
ครับ มีหอดเขียดตดหมาได้พี่น้อง
นามสกุล นามสกุลยังไงนี่
เกือบเสียมือเสียแก้ว
โอ้น้ำยาพ่อปอมมักดีๆน้ำยาได้พี่น้องบ่มีโลโก้เด้บ่มีหยังเด้ นี่ ใส่น้ำกันพี่เลยพี่น้องนี่
โอ้
เอาเข้าไปน้ำเข้าไปเฮาบัดนี้
นี่แหละเขาเจ้าจึงเอิ้นว่าต้มส้ม
ต้มส้ม
ครับ
ก้อยส้ม
คันต้มส้มบ่ส้มนี่บ่มันต้มส้มครับผม
เอากินข้าวน้ำพ่อปอมเลยครับผม
ครับผมมากินกันเด้อครับ ทีนี้ก็เต็กเคี้ยต้นไม้กับ ก้อยปลาใส่กันนะครับ
ครับ
ไม่จากหนองทุ่มไม่ใช่ไม่จากทะเลเด้อครับเนี่ย โอ้ ผักติ๋วมีเด้อพี่น้อง
ต้มยำก็จัง
ผักติ๋วผักเม็ก
ก้อยก็จัง
โอ้ปลาตองนี่ก็ สุดแท้แต่เห็ดก้อยแล้วครับ
แซ่บครับ
ข้อที่สองก็เป็นลาบเหนียวเด้อเพิ่น
ครับ
หอมแล้วว่าหอมหิน นี่คือปักที่ สปป.ลาวเฮาเด้อครับเด้อ ตัวที่อยู่ได้กินกับคำโคกคำผู้คำเขาไปเขามาตัวที่ได้ กินกับเขานั่งไป เอามาแล้วครับเด้อพี่น้องเฮาสุผู้สุคนก็ได้ ทั้งทีมงานอบตทั้งน้องทั้งนุ่งทั้ง พี่ทั้งซ้ายทั้ง ทุกผู้ทุกคนนะครับ มากินข้าวกินน้ำกันผ่านไปผ่านมาแวะไปแวะมาอยู่นี่ ว่านไปเรียนน้ำพอร้องเฮาอยู่อบตกับบ่เห็นเพิ่นได้ไปถามว่าพอร้องก็บ่เห็นครับ เพิ่นเขาย่ำแรงว่า เขาย่ำไตอึ้งต้น บ่เกิน5-6 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเขาเจ้าบอกมาแล้วว่า จักฟ้าจักฝนละบาด
กระหน่ำ
ครับ ยิ่งเขาแซ่บพอดอกกระเดียดเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย ไอ้สุกเขาก็ได้
ผ่านไปวันหนึ่งนี่พ่อ
ไอ้สุกอ่ะ นั่นเดียว
เกินอยู่ ไปธุระ
มือเขาก็เนี่ยทำการทำงานอยู่โรงรอยล่ะ ถ้าเดี๋ยวไปจมปลายังก็เห็นกันก็เล่าล่ะ เดี๋ยวว่างๆเราก็แวะเข้ามา ได้น้ำหวานน้ำยำกันไปเนี่ยที่แหละครับคนเขาเนี่ยโอ้ดีใจครับผม
อู้แมงวันไหมพ่อ ไรบ่พ่อ
บ่
ปล่อยมัน
ไรกับแม่เขาเนาะ
ปล่อยมันอ้วนๆนี่จับทอดกินหมด แม่นบ่พ่อ
กินหอดแมงวันแล้วพี่น้องมัน
มันเลยย่านเฮาจ้ะ
มันมีการแพง แต่มื้อนี้เพิ่นบ่หลายปานนี้ดิ เพิ่นย่านลม
โอ้แมงวันนี่พ่อ
แม่น นี่แหละครับพี่น้อง หามาแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตัวไผตัวมันเด้อ
แม่นพ่อ
ห้ามแบ่งกัน กินหมดแล้วอีกตัวไหม บ่แม่นแต่ใส่ด่างเด้อพี่น้อง ทางเขาเจ้าบ้านใกล้เรือนเคียงกันหรือว่า แถวหมู่นี้เขาเจ้าก็ พากันมาถก เบ็ดหรือว่าตีเบ็ดสิกันโอ้ได้คักเอื้อนครับปากกานี่ล่ะ
เอาปากกา
ครับ แต่ส่วนมากเพิ่นสิกินอยู่ช่วงหน้าหนาว หน้านี้ก็สิ บ่ค่อยกินแล้วครับวงตรงรถ
ถ้าฮ้อนแล้วเพิ่นสิบ่ค่อยกินบ่
แม่น ส่วนมากเพิ่นสิกินช่วงหน้าหนาว
อืม
โอ้เขาเจ้าก็ได้คักคือกันแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ มื้อละ9 โล 10 โลได้ละครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากสิมีแต่ปลากาได้ครับกิน
อืม
ปลาน้ำอื่นนี่ สิบ่ได้ดอก เพิ่นมักหลายคือกุ้ง เมียเพิ่นนั่น เหยียบลงไปนี่กินปั๊บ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 บ่ย่านบ่ได้เพิ่นดอกเพิ่นนี่
เราได้เห็นเงี้ย
งั้น
สู้ตาย
เพิ่นนี่กินกุ้งตัวกุ้งสดๆ บ่ต้องไปเสียบคดดิล่ะเสียบเกาะหลัง คือกุ้งสิติง เพิ่นนี่แล้วมันกินปั๊บโลด
ถ้ากุ้งตายนี่บ่ปานใด
บ่ แบบนี้ฤดูการทก การใส่ แต่ที่เนี่ยเพิ่นมักอีหลีครับมักดัง ใส่กันเข้าไปแล้วนี่ เบิ่งจักผมจะออกทางไหนบาด
เกี่ยวกันเยอะ
ผลสุดท้ายกับเสียงแต่เสียงดังสวด ออกจากตาดังตัวเนาะ
เรียบร้อย
<laughs>
ดัง
พ่อเอิ้นพี่เอิ้นน้องมันมากินของในพ่อ
ครับแม่นบ่
กินคักแน่แต่น้ำลายไหลหยุดหยุดอยู่พี่น้องก็ได้พี่น้อง
<laughs> ครับผมมื้อนี้ก็เอิ้น พี่น้องเฮาสุผู้สุคนเด้อครับหรือว่าคนหมดประเทศไทยแล้วว่ะทั่วโลกล่ะครับเอิ้นทุกผู้ทุกคนนะผู้เขาเจ้า เบิ่งเขาเจ้าดูแลจังซี่ก็เอิ้นเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ยามไกลไปมาหรือว่าอยู่กรุงอยู่ไกลจังซี่ก็ เอิ้นคือเก่าล่ะครับให้มาอยู่มากินนำกัน นี่ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับจังซี่ล่ะการไปหาอยู่หากินก็ได้ ลางมื้อก็ได้หลายลางมื้อก็ได้น้อย การไปหาเนาะครับเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับผู้เขาเจ้ากดไลค์กดแชร์กะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ